Daimler ดี อี สามสิบหก Landaulet คือหนึ่งในรถยนต์คลาสสิกหายากจากยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งเป็นรถยนต์พระที่นั่งอย่างเป็นทางการคันแรกของรัชกาลที่ เก้า ที่ซึ่งได้รับนำกลับมาใช้งานอีกครั้งในรัชกาลปัจจุบัน ผลิตช่วงปีคศหนึ่งเก้าสี่หก ถึง หนึ่งเก้าห้าสาม มาพร้อมเครื่องยนต์ แปด สูบเรียง ขนาด ห้าจุดสี่ ลิตร ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เหมาะสำหรับขับใช้งานทางไกลได้สบายๆ ดีไซน์ Landaulet คือจุดเด่นเฉพาะตัว หลังคาท้ายสามารถพับเก็บได้ เปิดโล่งรับลมธรรมชาติ เหมาะสำหรับขับเล่นในเมือง หรือใช้ในงานกลางแจ้งสุดหรู ตัวรถมีขนาดใหญ่ ห้องโดยสารกว้างขวาง ภายในตกแต่งด้วยไม้แท้และเบาะหนังแท้ ให้สัมผัสที่หรูหราสไตล์ผู้ดีอังกฤษแท้ ขับได้นุ่มนวล ไม่กระเทือนแม้บนถนนขรุขระ ในปัจจุบัน Daimler ดี อี สามสิบหก Landaulet ถือเป็นรถสะสมที่มีมูลค่าสูง ถือเป็นที่หมายตาของนักสะสมรถคลาสสิกทั่วโลก